สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมช่อง TNC นะครับวันนี้ เราพอดีมีน้องขอมา อยากให้พ่นสีเหลืองให้ดูนะครับก็ ผมก็เลยไปหาสี เหลืองมา3ตัวตอนนี้ได้3ตัวก็คือซามูไรแล้วก็ ของเลเซอร์นะครับตอนแรกจะหาของวีล็อกเนี่ยแต่ไม่มีมันแต่มันมีป้อนเพชรเหมือนกันก็เลยเอามานะครับ มันสดดีแล้วก็สีตัวถูก ATM นะครับ อันนี้เราก็ใช้บางโคนแค่3ตัวแต่ยังไม่ได้ขัดไม่ได้ล้างนะครับก็เดี๋ยวเราจะไป ล้างขัดแล้วก็พ่นสีกันเดี๋ยวเราไปดูเบอร์สีกันอีกทีนึงนะครับอันนี้งั้น เดี๋ยวเราไป อันนี้เราก็รองพื้นเสร็จแล้วนะครับล้างขัดรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับพอดี วิธีขัดพ่นสีสีสเปรย์หรือสีอะไรครับถ้าแบบง่ายๆ อะไรเงี้ยนะก็ไปดูในช่องเลยนะครับก็ผมจะลงไว้แล้วผมลงคลิปพ่นสีไว้หลายคลิปมากเลยนะครับ ก็ไปดูกัน ได้นะครับว่าใช้กระดาษทรายเบอร์อะไรขัดประมาณไหน อะไรประมาณยังไงนะครับก็คือ ผมก็เลยรวบรัดมาเป็นพ่นรองพื้นเสร็จเลยแล้วกันแล้วก็ ไอตัวสีเหลืองก็คือส่วนใหญ่สีเหลืองจะไม่รองพื้นด้วยบอลกันนะครับอันนี้จากที่ผมพอดูมารู้มาแล้วก็เคยพ่นมานะครับ ก็ ส่วนใหญ่จะรองพื้นด้วยขาวกันนะครับ กล้องไม่โฟกัสแล้วครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นซามูไรนะครับ F163 อันนี้ผมซื้อมา110 บาทนะครับ แล้วก็เรามาดูตัวนี้ของเลเซอร์นะครับ L 218 นะครับ ตัวนี้ซื้อมากระป๋องละ60 บาท ส่วน ตัวนี้ ATM ก็ 45-50 บาทนะครับตัวนี้อันนี้ผมซื้อมาตอน นั้นซื้อมาเยอะก็เลยมันซื้อราคาส่งมานะครับก็เลยแต่หน้าร้านก็อยู่ 45-50 บาทนะครับ นี้เราก็ลองพื้นไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรา มาลองพ่นจาก ATM กันก่อนเลยดีกว่านะครับ อันนี้จะสั่นๆหน่อยนะครับไม่มีคนถือกล้อง พ่นสี ATM หรือสีที่ค่อนข้างจะมีราคาถูกนะครับ แนะนำให้พ่นห่างๆนะครับ แล้วก็ ค่อยๆใจเย็นๆนะครับ อย่างน้อยก็ควรจะ 20 เซนอย่างต่ำนะครับ ความห่าง เพราะว่าไอ้สีตัวธรรมดาทั่วไปเนี่ย มัน ยังไงอะอย่างว่ามันเยิ้มง่ายกว่าสีที่ พวกสีซามูไรสีบีล็อกนะครับ สีนิปปอนเพนอะไรพวกนี้เพราะว่าสีพวกนั้นความหนาแน่นของสีมันจะเยอะกว่านะครับ เนี่ยอันนี้ หนึ่งรอบนะครับเนี่ย หนึ่งรอบของ ATM ต่อก็เดี๋ยวเราจะพ่นประมาณทับอีกสักชั้นหนึ่งนะครับ ให้ดูเนื้อสี ก็ ไอ้สีตัวเนี้ย สีตัวเบอร์เนี้ยนะครับ ผม จำ เอามาพ่นโชคบ่อยมากมาก่อนนี้ ก็ค่อนข้างจะ ถ้าพ่นโชคแนะนำเลย ก็สีสดโอเคครับ เราจะซ้ำอีกรอบนึงนะครับ ใจเย็นๆพ่นไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบค่อยๆไล่ นะครับ เนื้องานมันจะออกมาที่แบบ ไม่มีย่นไม่มีอะไรนะครับ ขนาดอันนี้แทบจะขัดไม่ค่อยล้างอย่างเดียวแล้วก็ลูบหน่อยเดียวแล้วก็มาล้างนะครับ เห็นไหมครับ ความเงามันจะขึ้นมาในถ้าเกิดเราพ่นใน เนื้อสีที่มันเสมอไม่ย่นไม่พองนะครับ ดูจากแสงเงานะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเรา วางสีตัวนี้กัน เดี๋ยวผมขอจับขยับแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองพ่นตัว ไล่ตามราคาไปดีกว่า บางทีกล้องอาจจะไม่โฟกัสมากนะครับ กล้องมันเริ่มเก่า สีก็โทนใกล้เคียงแต่ รู้สึกว่า เลเซอร์จะขึ้นไวกับ ATM อีกนะครับ ความเหลือง นี่ครับ นี่ครับ ก็ รู้สึกจะเบอร์เดียวกันเลยนะครับเนี่ย ตัวเลเซอร์ หนึ่งรอบ อันนั้นทับ2ครั้งนะครับ อันนี้แค่พ่นแค่ครั้งเดียว สีค่อนข้างจะขึ้นที่ใกล้เคียงกันเลยนะครับ แต่ น้ำหนักสีผมว่าไม่รู้เหมือนกันนะจากยกดูผมว่าของ ATM น้ำหนักสีมันจะเยอะกว่า แต่ความเข้มน้อยกว่านะครับ เบอร์มันก็ใกล้เคียงกันนะอันนี้มัน1218ใช่ไหมครับ อันนี้ก็218เหมือนกัน สีเดียวกันเลยครับ นะครับ แต่แค่คนละยี่ห้อนะครับ อันนี้เรามาลองตัวนี้มั่งนะครับของซามูไร ซามูไรนี่110 บาทนะครับตัวนี้ที่ซื้อมา110 บาทซามูไรสีเบอร์นี้มันเป็น ซามูไรมันจะแบ่งเป็นดาวนะครับสี อันนี้ผมซื้อมาไอตัวสีเหลืองนี้มัน2ดาวมันจะอยู่ที่110 บาทแต่ถ้าเป็นพวกสีเกรดดาวเดียวมันจะอยู่ที่ประมาณ100 บาท แต่เมื่อก่อนก็เคยได้ยินว่ามันมี9เคยไปซื้อมันมี90 บาทนะครับ เดี๋ยวผมขอปรับหัวแป๊บนึงครับเป็นหัวตะแคง โอเคนะครับ ลบแป๊บ โอเคครับนี่ก็ สีซามูไรนะครับ สีซามูไรจะออกมาเป็นสีค่อนข้างจะเป็น สีเหมือนที่เอากาพ่นนะครับออกมาเป็นแบบยังไงอะไม่ถึงกับเงาจัดนะครับเพราะว่า มันต้องเคลือบอีกทีนึงนะครับ แต่ เฉดสีก็ ถือว่าเท่ากันหมดนะครับได้สีที่เบอร์เดียวกันหมดเหลืองสดนะครับ ผมขอวางกระป๋องแป๊บนึงนะครับ ก็จะได้สีที่ นะครับ โทนเดียวกันหมดแต่ถ้าเอาความสว่างจริงๆน่าจะเป็น ตัวเลเซอร์กับตัวซามูไรนะครับได้ความเข้มกว่า สี ตัว ATM มันจะออกแนว ยังไงครับใสๆกว่านิดนึง แบบจางๆกว่าหน่อยนึงนะครับดูจากนั่นนะครับถ้า พ่นพวก LS อะไรพวกเนี้ยสีเดิม LS อะครับสีน่าจะใช่เลยนะครับสีเนี้ยถ้าจำไม่ผิด LS ตัวเก่า นะครับ ก็ ถ้าใครอยาก ดูสีไหน แล้วก็อยากอะไรสอบถามอะไรถามมาได้นะครับในใต้คอมเมนต์หรือ ทักมาในเพจบางคลิปก็จะมีเพจช่องลงไว้นะครับแต่บางคลิปผมไม่ได้ใส่ไว้เดี๋ยวผมจะไปไล่ใส่นะครับแล้วก็ถ้ายังติดตามรับชมกันอยู่ก็ ช่วยกด กระดิ่งแจ้งเตือนกันแล้วก็กดแชร์กดอะไรให้กันบ้างนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องนะครับจะได้มี ทุนมาให้ทำให้ดูนะครับ อันนี้ก็ ตอนนี้ก็หาพ่นสีไปก่อนเพราะว่ายังไม่รู้จะแต่งอะไรนะครับตอนนี้ยังไม่มีรถใหม่นะครับก็คือตอนนี้มีแค่3คันมี JR แล้วก็TZ แล้วก็เวฟนะครับที่เหลือก็จะเป็นรถใช้งานในบ้านอันนั้นไม่นับดีกว่าก็คือรถที่ผมเอามาแต่งก็จะมีอยู่3คันนะครับ โอเคครับถ้ายังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแล้วก็ช่วยแชร์กันด้วยนะครับเป็น กำลังใจให้ช่องแล้วก็สนับสนุนช่องนะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวเราจะ ลงเบอร์สีไว้ใต้คลิปอีกทีนะครับผม ไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ